ตัวนี้นางกรอบแนวเมียมัก
แนวเมียมัก
นี่ก็โอเคแล้วสิ
พอดีทงหนึ่งเนาะ
โอ้นี่นะบ่กระปู
เออ
โอ้จะคืนละเยื่องได้ทำนี่นี่
ครับ
สามคืน
เออ
โอ้โหได้บ่สี่ห้าตัวกระปูนี่สามคืน
จำได้เจวเลย
เอานี่
โอ้ยเข้าใจเข้าใจละ
นี่ ผมว่าก็นี่แหละบุลงบลายแบ่งให้
เมนบ่นี่
เอาเจียวเลือดสำนีเอาเอาสบายดีตอนเช้าทุกคน เอาหาลัดก่อนบานนี่ มื่อนี้ถือว่าสวยเติมนะ เดี๋ยวจะหาเลาะเบิ่งแต่ดอนกลางก่อนเพราะว่า เขาบ่ได้เลาะน้ำหวานนี่เอาไปกาย เดี๋ยวจะลองเขาเบิ่งว่าสิจะได้จะได้ไป นี่แหละที่เขานี่แหละ เขาอยู่ดอนกลางนี่ ผ่านมองไปทางนั้นนะ ตะเวนกำลังสิขึ้น ไม่ได้คิดว่าสิพากันเดินทางเมื่อนะทุกคน มาอยู่นี่ก็ สามคืนสี่มื้อแหละอาจจะได้ขึ้น ไปทางนั้น ผู้ ทางพันมองนะ รอบ รอบนานนี่ ไปลองเบิ่ง เพราะว่าทางมันเบิดเลยมันตกฤดู ฤดูหนาวเลย ไป คันว่าฤดูฝนนี่ทางลาย ไก่ป่าบินขึ้นไม่ได้เห็นมัน มันหมอบอยู่ เสียงยางอยู่ไหนอ่า อันหมอจันบอนกะไก่นะอันหมอไก่กะสันใหญ่นั่นแหละมันอยู่ไกลเติบยังเอาอยู่ อยู่ไหน ถ้ายัดลูกหวานใส่นี่เรียบร้อยเลยนี่ ลายขนาดเวนตนุกี ประมาณสิบปลายโต นี่มันกินดอกนี่ทน บ่เห็นมันเล่นเลยตัวแสดงว่ามันหนีแหละแต่นี่นะเห็นแต่มันดุดลายมือแล้วตอนนี้จุตัวพันมองเห็นอันนี้แล้วถ้ามันอยู่แถวนี้เห็นแล้วมันเล่นแถวนี้แถวด่านแถวยังอันนี้บ่มีนะไปเลาะเมื่อทอนมาเลยไม่เห็นยังแล้วก็ยิงเอานกกี่เขากินหมกใหม่นานแล้วก็ดีนะนกกี่นกกระแสออกเขากินหมกใหม่นานหลายทำไปไปเลาะเมื่อทุกคนเนี่ยนี่ไปช่างจะเกาะยังหรอคืนบ่หกอีกเลยตื่นแต่ไกลบินคืนนี่มันอยู่ในนี่นะไม่ได้เห็นมันตัวนี่มันเขี่ยกินอยู่นี่ไปมูบอยู่นะฮะไปเอาออกดานตอนมานี่เมื่อบอลบ่คือแล้วล่ะเมื่อแต่เสาร์แน่ไหมอากาศก็ถามว่าหนาวบ่กับบ่ปานใดนะทุกคนก็พอดีแบบว่านอนม่วนหนาวๆจะน้อยอากาศเย็นๆจะน้อยแล้วก็แดดก็สิร้อนๆจะน้อยก็บวกเข้ากันก็พอดีอุ่นนะไปโอ้นกเขานกเขาโอ้โหจามเจ้าคือเก่าเมนบ่กินแล้วกินเมื่อคืนนี่เมาแกะกินรสดีพอดีเบิดกระปุกหน่อยหนึ่งกินแล้วเฮ็ดอึ่งหนึ่งตอนกินนั่นแซ่บอยู่แต่ตอนมันเมาเนี่ยโอ้ไปผ่านมองทานแล้วบัดนี้สิพากันเมื่อแต่มงแต่เว้นแน่ลงตัวนี้ก็คันว่าบ่ได้มีเวียกหรือบ่ได้ติดธุระหยังเฮาสิขึ้นภูทางผ่านมองนะทุกคน สิลองไปเบิ่งทางพุ่นที่จริงเขาก็เคยไปหั่นแหละทางพุ่นก็สองสามเถื่อนะไปกันในพันร้อย ก็ไปสามเถื่อก็บ่เคยได้โม้นำเขาดอก ทางพุ่นก็หลายก็จริงนะแต่ว่า บางทีหาอยู่หากินบางทีก็มื้อมานมื้อบ่มานทุกคน คันเฮาไปได้ทุกงวดทุกงวดนี่ก็ถือว่าโอ้ธรรมดานะ คันว่าเฮามีนายพรานหลายคนบ่ผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งได้ทับมีสิทธิ์ได้ทุกงวด อยากถามดังๆเจ้า เอาอีหยังน้อเฮ็ดหัวใจ ก้อนเนื้อที่อกข้างซ้าย มีเอาไว้หน้าที่อีหยังโอ้ยม่วนเด้ผู้ใดได้ลอง มันตาอยากยืนอันนั้น ติบจัก หมื่นสองหมื่นเด้ เอา ร้อยหนึ่งเอานะ มาบอนบาทนี่ หัว ได้ได้ได้แล้วนายพราน ได้ยินยังอีกตอนเช้านี่ โอ้ยเห็ดตึกตะกับตุเก่านี่เมาเมาก็เมามืออ่ะเป็นยังตีเนาะ หักแล้วนะ
เกือบ เกือบไฟใหม่อะนะ
ไปไหมยังติ๊บเขาเบิ่งอยู่พระเจ้านี่บ้า มันสิลามฮอดพี่บ่คิดในใจ เออบ่ฮอดดอก เพราะมันเป็นโกนเนาะ
ถ้วยลูกไว้ที่บ่
โอ้ เฮ็ด โอ้ยแนวกินเฮานี่
ข้อยก็ยังเป็นหนึ่งหนึ่งได้กิน
กินมื้อเช้านี่ได้อึ้งหนึงอีก โอ้ย
เป็น
โหดได้เว้ย เบิ่งตัวอีกจักบาท วาสนาในผ่านในตัวตัวนี้แหละ คือสิบ่ได้ตัวในอื่นดอก
อ่าเนาะแนวอื่นกับแรงอาจสิได้ด้วย
อื ม อืมไม่ได้อาบน้ำสามมื้อสี่มื้อจังซั่นแหละ อืม เฮ็ดอิหยังแล้วเนี่ยผ่าน ช่วยนะ
ไม่กระดา
ไม้กระด้างโอ้บ่แม่นเฮ็ดกระด้างเนาะ
อืมโอ้ย
นี่เด้เนื้ออันนี้เฮากะทุกคน นี่ โอ้ เอา พอได้เมื่ออันนั้นจะได้ล่ะ
ดาดังไม่เถาบ่
ดาดังไม่เฒ่าดาดังเมียแหละนี่
เอา จักหน่อยเมื่อนี่ก็โมห้องดอก <laughs> ไม่เถา
เออ
โย ไปผู้ไปพาเว้า เพื่อดีเอ้า
ว่าพูดไม่เฒ่าปะ
เออเว้าพื้นแม่เฒ่าเอาหมูมาเพิ่นว่า
โอ้โกยเนาะ
ปัดสิหมูสิห้องขี้กะต่อดีแล้วเออ
เดี๋ยวก่อนสิหาอันนั้นหมูปลามาให้ว่าสิมันยังแซ่บ
อืม
แล้วก็ดนๆไปดนไปมันบ่ได้จักเทื่อก็ลืมเลยในพานเพิ่น จำแต่แจ่วกิน ได้อาหารมาก็กินแล้วก็เมา ส่วนมื้อนี้เฮาก็สิกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพากันเดินทางเมื่อได้มื้อนี้
หอนเมีย
อืม ผ่านมองว่ากินฮอดเมียเลย โอ้ยมาซำนี้ก็ยังกินฮอดละบ่เอ้าปิ้งอีกบ่
เอาแบบมันกรอบๆเนี่ย
เอาไปกรอบๆจัดจ้ะ
ญาติมันมีโคโยตีเกิดขึ้น
เฮาก็สิกินตัวเก่านะทุกคนกินตัวเฮาปิ้งกินเมื่อคืนนี้หั่นแหละ ถึงว่าสิเมาก็บ่มีทางเลือกนี่แหละเกินว่าบ่มีสิทธิ์เลือก หนังกรอบอีกแล้วตอนเช้านี่ มาในพานมา
อ้าว เอือ
โอ้ กินเลย บ่พากันเมาตีขาเมื่อนี่
โอ้ย
นี่ เบิ่งซิมเบิ่ง
เอาสองตี
เอาดิ อืม
ใช่บ่
เบิดเท่านั้น
เอา
อืม หาอะไรนั่งก็
หาอะไรนั่งใครจะนั่งทานไพ่ได้โดดได้กินข้าวเช้าน้ำกัน
มามาทนมา ทานเสาร์มันเนี่ย
กินลายๆหนังมัน
น่ากินจัน กินเนี่ยมันสมอย่างเนี่ยตี
อืม
เจ็บงอมเงียม อืม
กินแบบจุกอกจุกใจมา
อืม กินคืออยากอันนี้กินแบบ ที่จะได้ ที่แรกว่าที่ยูจีขึ้น จะได้กินฮอดมี่อ่ะบ่ดีได้
อืม
ก็ว่าอยากมื้ออ่ะแล้ว
เมียกิน เมียกินหอด
นี่กินฮอดโอ้
<laughs>
ระบบตัวนี้ระบบแบบว่า ค้างเมียไว้ในห้องเนาะ
อืม
เรามาตลอดอยู่ ตัวเอง อยู่นอกห้อง เจ็ดเพิ่นเนาะค้างไว้ในห้องเบิดคืน
หาเวลานอกเนาะ
อืม ไปกิน ข้าวสารเขากินมาเบิดเขาเทไว้เนี่ยบ่เมื่อ คืนเที่ยวนาบ่ต้องเอามา ขึ้นมาจะตัวเปล่า กะว่าสิอยู่แปดคืนก็เลยถือมาหลาย
โอ้
เจ้าพระบักกินฮอดเมียซะก่อนโอ้ ยังอันนี้ เมื่อก่อนสัตว์ เมื่อนี่ก็
แม่นบ
จัด่โลดเต็มที่แล้วก็จึงมาอยู่จัก สองอาทิตย์พุ่นบัดนี้
บ่แม่นคิดฮอดคิดฮอดแล้วก็ดับบ่จัก
ของ หาเบิ่งแต่ซีรีส์นังจีนหลายแนวมันแหละ
<laughs>
พอดีเต็มมหนึ่งเอ้า บอกว่าจะเบิ่งหลายซีรีส์หนังจีนฮะ
ตาชิลีดักจีนกับมิแต่บินจนกุยอะไร <laughs> สามมือจากแห
โอ้
ง
นี่ไม่ได้อาบน้ำสามสี่มื้อเลย
เออ ชาบูกับปลาให้มันอยู่ในอะไรนะถือมา
เห็ดรอด เอออยู่ในนั้นแหละ โอ้เนื้อแห้งเขา เอาจีเก็บได้ทุกคนมานี่ ตัวนี้ไม่เท่า ตัวใหม่นี่
เอา
ตัวนี้ลูก นี่ตัวนี้ให้เมียได้พอได้อันนั้นเลย
เอา
พอได้หมอ
แม่เฒ่าพันให้แต่หัวใหม่ๆฮะ
อืม พอให้เขากินหอดเออบางทีแมลงเขาอาจ
อืม
ซื้ออันนั้นนี่ให้ก็มี
แม่นบ่ ย่านว่าบ่มีกำลังวังชาแหละเข้าขึ้น
นี่ นี่ ตัวนี้แนวชิเมานี่ให้มันเท่าแล้วนี่ นี่ ตัวอันนี้มัน โอ้ ต้องห่วงตัวนี้นางกรอบ แนวเมียมัก
<laughs> เนี่ยเมียมัก
อืม เอาเอามาเป็นแผ่นเลย นี่ โอ้หิงนี่ก็มัวเจาะขนาด ว่าแล้วเห็ดเพื่อแน่เห็ดใหญ่ๆก็บ่เห็ด ก็เลยได้ซำนี้ เอาตอนนี้ก็โอเคแล้วพี่
พอดีธงหนึ่งเนาะ
อืมตรงหนึ่ง
ปันไดแหละ
ไปทวนมานี่ เก็บเครื่องเก็บของเดินทางเมื่อ เมียกินฮอดแล้วล่ะปะนี่ฮะมาลายมือลายคืนแหละ
โทรบอกเมียหน่อยเด้อ
ผ่านมองดอก ผ่านมองดอกว่าแม่นข่อยเด้
ว่าเจ้าโทรบอกเมีย
<laughs> ตัวบอกเห็นยัง
ให้อาบน้ำแต่งโตท่ากระแปะ
โอ้ย ไปไป ย่างย่างเปล่าย่างที่ จมจากเมื่อแต่เมื่อวานนี่พาเมื่อแล้วเด้มือนี่ฮะ โอ้ยเนาะเฮาขึ้นป่ารอบนี้นี่ บ่พอบ่เบอร์พอโตเลย มีแต่พันมองพอมือแรกนะเอาเข้ามาอยู่นี่ สำคัญก็เอาพันมองมาโพสไว้อยู่หลังภูสโก ผมมีบอลจีไปป้าให้เพิ่นนั่ง แต่ว่าดักนะเพราะว่า ต้นบกมันก็บ่เข้า มันนี่คันสิไปนำกันมันก็ มันบ่คักคือไปผู้เดียวนะเออมันยากไปนำกับหมู่มันยาก
ยากเนาะ แม่น การเดินป่านี่มันบอกเข้าใจกันหรอกนะ
แมน
เอา
มันไปนำกันเนี่ยมันบ่ได้ ก็เลยเอาให้ไปเลาะแค่นี้แหละก็แก่ๆ
เป็นลูกด้าน
อ่ะ แต่ด่านซ้ำ ไปเมื่อบาดนี่ ทางหาเมียหรือบ่ บอกให้เมียอาบน้ำอาบในหรือยังเมื่อ <laughs> กำลังเมื่อสิ โอ้เนาะ เอาพาทักพาบอกเด้กำลังเดินทางเมื่อสิ อาบน้ำอาบใน หาโลด เอา พักผ่อนกันทุกคน นี่มันมีสัญญาณนะ นี่ ทางเมื่อนี่แหละทางเฮายางเมื่อนี่ ผู้ทางกาก โอ้ ตอนนั้นพูดแจง ตอนนั้นบวมตอนนั้นก็สวยนะ แล้วแจงเขาจี ผู้ข้ามผู้ค่ำ ผู้กิ้วตอนนั้นล้างป้อม ฮะบอลอยู่ในสโกนะลงผู้วันนี้ โอ้แค่นั้นแต่ว่า อากาศเย็นอากาศหนาวจึงบ่เมื่อยไปได้ ฮะ อยู่ใส่ ใส่แล้วใส่แล้ว ยัง นี่ได้ไหม เอาละแม่ ย่างไปที่ ใส่ว่ากินหอดเมียฉันมาย่างสะแท้
โอ้ย
มาไปที่มัน บ่ายโมงเลยนี่
ไปมุกเหรอ
เออ เพื่อจะเมื่อหอดเทือน สี่ห้าโมงเพื่อจะอาบน้ำอาบในอีก
บ่อาบมาแข่งเอา
สั่งแหงเลยบ่ โอ้ยเนาะ ไป ยัง ระบบเกียร์ยาง ยังนี่ โอ้ จะได้ มานบ่ มากับไผ ไอ้จัน โอ้ย มาหาเอายังอยู่นี่ หายังกระปู โอ้มีบ่เหล่า มีบ่เหล่าสิกินน้ำนี่ บ่มี เนี่ยเจ้า มาพ่อพวกน้าบ่าวเขาเจ้า มาหากระปู หานบ่เนี่ยเป็ก
น้ำ
น้ำซื่อๆเอา
เออ
พิเศษ
ขอบใจ
ชิมชิมเบิ้งด้วยมันเป็นน้ำมันเลยจะได้ โอ้ยิ้มแล้วไปเห็นตัวนั้นเนาะ เห็นของหมักยิ้มแล้วนะบ่าวเนี่ยโอ้ ระวังพากันเมาอยู่นี่บ่มีไผเบิ่งไหนกินพอดีพองามได้
โอ้เจ็บขาสิตายไปใส่บ่ได้
มาสองคนเนี่ยบ่โอ้ปาดแล้วเนาะ
อืม โอ้
เอา
เจ็บขาย่างก็บ่ได้
เจ็บขาใช่ไหมพากันมาผู้มาพา
ยัก บ่บ่มาหันบ่ได้เจ็บที่บ่มาฮอดพี่แล้วจังเจ็บ
โอ้ นี่มันคักเนาะ เอามาจากป้องละมานี่
สามป่อง
เบิดแต่แต่มือคืน
เบิด <laughs> เบิดแต่แต่มื้อคืน
โอ้โห
หมอก็ดีก่อนนะ พวกเสี่ยงกลับไป
โอ้
พวกนะอันนั้นป่า
โอ้
บักจัดไปจัดไปไปบ่
พันลอยไปทางไหนพันตุ
ไป
ไปทางไหนแหละ
เขาไปกูหลอก
โอ้
ประมาณสามสี่คน
ไปไกลเนาะ แต่พอว่าติดต่อไปได้เม็ด ตัวให้เฮาทาอีก เฮาอยู่ลังสโกแต่แต่ไปกุเลาะผลทีมงานเฮาโอ้เจ้ามันคัก แต่พ่อว่าเฮาบ่มาอีหยังนี่ดอกเนาะ
แต่มีว่าสิไปนำกัน
โอ้
วันนี้พวกกันขี้ข้านท่าเพิ่นเพื่อเพิ่นจะเลิกโรงเรียน
ว่าเขาต้องเลิก
สะพานปลาดุกก็ไปนำเขา
สี่เลย สามมื้อแล้วมาบ่ได้หยังปะโต
อ๋อซิมเบิ้งของแท้แล้วของปลอม เติมอีกโอ้จะมาสั่น <laughs> จะได้ของแท้หรือของปลอม
ของไทย
ของแท้
เออ
โอ้สั่นแล้วเนาะพอตัวนี้ กินเลยจะพากันลงน้ำลงในแข็งได้
เออ ออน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 เบะมันนะอัน
โอ
ก็เพราะเลี้ยง
้
แล้วก็ปูสิบกว่าตัว
คอยขี้คร้านถือเมื่อมันหนักคอยเอาให้
โอ้ยโบสิลาเลย
มามักอีกวะ
เนอะก็คักเลย
บ่ <laughs> โอ้ เอามายังเลยนะมาเผาเจ้าของซื่อๆบ่เนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
น้องป่วยไป
ฮัน ฮันฮันนะเบา
ตัวนี้ให้คัก
ฮันไม่ฮัน ใส่หัวมันก็ขึ้นหิงโลด <laughs> บ่ก็เอาขึ้นหิงเบิ่งหน้าอีก
ตัวนี้ให้คักตัวนี้ ห่างห่างห่างตัวเองไปเกาะเกี่ยวกับเครือห้องอายอาย นี่ตัวนี้โอ้ยกูตายเล้ย
โอ เนาะ
พาเมื่อคืนมาจำเฮาลอยหมูเนาะ
ได้โมนี่ใช่
นี่แหละบนห้องห้องกลาง
โอ้
ไล่พี่พุทธ ทู
โอ้
โบนั่นบอลยังกกอันนั้น
สิจับกระปูกับ บ่ได้จับบ่มีกระปู
กกดอกแค่
บ่มีดอกก็จะรอเอาเบิดมื้อนั้น เอา
บางอันนั้นมา
พวกเสียง
พวกอันนั้น
ไป
บักจอย
โอ้ โอ้นี่นะบ่กระปู
เออ
โอ้จะคืนละเยื่องได้ซำนี้นี่
ครับ
สามคืนโอ้
เออ
โห
เอาขึ้นเรื่องขึ้นนี้
ได้บ่สี่ห้าตัวกระปูนี่สามคืนโคตร เอา พอได้ มาตอนลูกตอนมีอ่ะ โอ้สามคืนได้กระปูแบบนี้
ถ้าว่ามีคนนั่น
ว้
อ๋อตา
ขึ้นทั้ง
า
มเอาไม้นี่ตามไม้ไล่
มีคนนั่นขึ้นทั้งบ้านข่
โอ้
สร้างกระคองจานยัง
อยเด้อกระปูนี่เขาบ่นั่น
มาลาย
ป้า
สร้างกระตาสร้าง
สมาบ่เอากลับเอายังมาใส่หนูวายนำ
ป้าหันจำใจมองใจหยังหลาย
กับมองมีกับ
โอ้
อันนี้กับแมนอยู่ บ่ได้กิน
เอาเอาเอาไปเมื่อมันอยากหลายบ่ได้ยังดอก
เนาะ
พ้นนี่เขาเยื่องแล้วเมื่อน่ะ คันสิเมื่อก็เมื่อพร้อมกันไป
บอกจอย
หลายได้อเขาเจ้า
สินอนเอายังเขาเยื่องเอาเบิ
แม่นแล้ว
เออแม่นอยู่นะเกี่ยวจะพักพวกสู้ที่ยัง
ดไปแห้ง พระเจ้าโอ้ยเขาเยื่องเอาเบิดแล้วเมื่อนั้นเขาเลาะทีนี้พวกอันนั้น
ถ้าอยู่เทียม
พวกบอกจอยเหรอ
อันนั้นพวกแป๊ก
ฮะพวกเป็กก็มาอีก
เมื่อนั้นเขาจะเอาลายเติบเป็นกระทุง
ว่าห้อยมันมุนที่มันไป
เออ สินอนหนาวซื่อๆแล้วนี่สิมีอิหยัง
แม่นแล้ว
สิเมื่อก็ไปเมื่อพร้อมกัน
อย่ามาทางใดเมื่อทางใด
นี่แหละ ทางให้อันนี้พอคอยอืมพอคอยขี่รถจักรมา
ว่าตัวนี้ก็สู้อยู่นะ ลงทางตัวนี้
เยื่องอยู่นี่ฮันนึกว่าไปเยื่องอยู่อันนั้นด่านใหญ่ยังสิได้คนไปกิวิต
คนกาย
ไปกายเออ
เออแต่หัวจะเกลือง
หาเยื่องเออแท่นั้นหันได้กับปูฮะ ทีนี้หันโบยบ่ค่อยสิกินมันนั้นยังบ่ได้
เพราะแซงเพราะ แซงจะพูดแซงพอดีออกลงสหาย
พอดีสิหนาวซื่อๆ บ่แม่นว่า
แม่นแล้ว
อันนั้นเด้ บ่แม่นว่าสิยั่วให้ลง
อยู่มันก็บ่ได้
แม่
ทีนี้หันเขาเยื่องเลย
ข้อยว่าหวยเหล้าหันหลายกว่าข้อยว่า แฮะ
เออห้อง
มิลี
ห้องที่ลาดก็อยู่ห้องที่ลาดก็ยังได้
กระปู
เออ
กระปูคอยว่าอะไร
แม่นแหละ ก่อนว่าเดี๋ยวเอาแนวกินให้เขาก่อนเราสงสารเขาเจ้า จำเจียวลาย
บ่ได้กินหยังเนาะ
อันนั้น ลายมืออะไรเบิ่งส่งนี่
โอ้ยจำได้เจ้วเลย โอ้ยเข้าใจเข้าใจละ
นี่ พวกก็นี่แหละบุลงบลายแบ่งให้
ปีนี้
เมนบ่นี่
ว่า
เอาเจียวเลือดสำนี เอา
ว่าอาหารกิน
ตักเอา
หอย
นี่นะบ่ โอ้ย
<laughs>
หอยจูบกับอันใหญ่ก็ไข่ด้วยเนาะ
เอา
เบิดแล้วบ่ค่อยก็เฮ็ดแต่กับเจียวคือกันสามมื้อสี่มื้อ
เบิดปุกหนึ่ง
เออตักตักแต่
โอ้ เอาจะเป็นขากให้เมื่อก็บ่เมื่อมื้อนี้เนาะ อยู่อีกเอา
โอ้ยหมูนอนไป
ขอยังเจ็บขา
ว่าพนย่างก็เยอะก็เยอะ
เอา
หากระย่างลงมาแต่ทาง
ฮะมากินแล้วอันนั้นฮะ
แฮ่เอาไปเลย
ตับมันได้กินแล้ว
เท่ไหม
เบิ้ง
เท่เท่
โอ้
เพื่อจอตะกัน
ย ขนาด
เออ
จอตะกันรั่ว
มึงระวังโลดมึง
รั่วได้เริ่มมา
ไปทุกคนมานี่เฮา อยากต่อ เฮาก็ได้บุลงบ่หลายก็ให้พอหอมปากหอมคอนะ เนื้อมัน เอา พวกอันนั้นมันให้ กระดูกติดซีนให้แล้วมันมากระดูกล้วนๆดอกมาให้เลยทุกคน ปากันยิงปองยิงปืนออกบัดนี้ โอ้ยปานมองเห็นแล้ว
บ่ถือเบิ่งติ
ไปเอาไหมเวอร์ฮะ โอ้มันไกลปานนี้มันก็แม่นแล้วอันเด้มันถือขวสายมือ จริง
มันชะ
โอ้ยแบบนี้แล้วหมูยังจะให้ยิงปานนี้ หันปานนี้ต้องยิงมันดอก เบิ่งกล้วยก่อนสุกหรือยัง ยังอันนี้ ทุ่งน้ำทุ่งน้ำเป๊ปซี่นี่เอ้า ของเฮาในโรงนี่ฮะก็คิดออกมันชอกอยู่นี่ สุกแม่โอ้ยยังเว้ย ยังก็ต้องเอามือเลย โอ้เติมหนึ่งเด้อนี่ครับ ไปที่ว่าจะได้ก็ตาม
เนาะ
นี่ แค่ได้เขียงมัน ขาคนละขา นี่ ตัวนี้นางตัวกินเมื่อคืนนี้แต่ก็เมา อืม กระดูกขาไอ้ คนละอัน ดูมันเนี่ยคนละอัน หัวมันตัวนี้ อะเอาหัวเสร็จเนี่ย เอา
ตับมันเอาโลด
เอาโลดนี่
เอา
แววเลยเอา
จับใจให้โลดนี่ว่าทุกอย่าง
จ้ะจ้ะจ้ะ เฮ้ยถุงยาง มันมีถุงยางเนี่ย เนื้อเฮาก็แบ่งแล้วที่เรียบร้อยทุกคน นี่ถือว่าโอเคอยู่ พอได้เมื่อดาดปากลูกปากเมีย แน่ล่ะ
ตัวใดก็ได้จับโลด
โอ้ มาจ้ะ เอาตัวนี้แหละ ตัวให้เมียหยองนี่ อ่า นี่ ถือว่าสมควรอยู่ได้แหละเนาะ นี่ของพันมอง ตัวนี้ของเขาเอง นี่แหละตัวเมียสี
เมียหยอง
เออ
นางมัน
นางมันเป็นคนมา
ล่องเด้อล่องออม
อองจะไปสตันบ่
แมน
โอ้ นี่
เอา
เอา ไปเมื่อได้ป่ะนี่
หน่อยบ่นอนเที่ยงก่อนบ่
อืม เมียกินหอดแล้วป่ะเนี่ยฮะ ได้จะเฮาปั่นนี่ยังยังแหลมที่เรียบร้อยกะ เดินทางเมื่อนะ โอ้เดินทางนี่ก็ได้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอาได้ ลายขึ้นเลยเมียกินหอด โอ้ ไปไปนี่ ยาว
โอ้ประกอบ
เออตาดีเนาะเจ้าเห็นไหว
เราอยากร้อย
เอ๊ะเขาปิดประตูไว้แล้ว เขาปิดประตูไว้แล้วเขาไว้เขา โอ้เนาะ ชงฮอตที่ครับว่า
โอ้
โอ้เอาฮอตวิโก้เขายาวแล้ว
กระบะกระบะ
กับบ้าปะ หรือว่าวิโก้แม่นปะเอาส่งพันมองแล้วกับเมื่อปะเนี่ย ไป หอดเหือนแล้วทุกคนเดี๋ยวเอาอันนี้ไปให้ปลานะ นี่
จะไปหาจ้าลูกเอ้ย อืมโอ้ขึ้นมาหลายๆ
เอา ตีนมัน
ขอบใจ
นางมันเอาไว้ให้มันไปน้ำ ขอแบ่งไว้แล้ว
โอ้แม่น่ะไปคงคืนว่าแม่จะไปนี่
เออ เออ
ไปแล้วไปแล้ว
ส่วนเมียก็ไป ห้องหมอนะทุกคน ไปเบิ่งกันนะสาวเพิ่นเกิดลูกนะ ไปนอนอยู่พุ่นแหละกับประกองไปบางยานี่เอาทุกคนคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ส่ำนี้แหละ ที่ว่าบ่มีหยังนะ จะได้กะขอบขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชมเอาถ้าติดตามกันคลิปต่อไปทุกคน โอเคนะ